ค่ะหวัดดีพ่อลี
อ่าสวัสดีครับ วางไหนเนาะ
มื้อนี้สิว่าสิมาอั่น หาอันเลขลาวพัฒนาแหมได้ไปน้อมื้อนี้
ได้แล้วครับ เอาเอาไปให้พี่
มีตัวใดแหน่ยกขึ้นให้
เอาให้ไปพี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งเมืองดูชัดเจนที่ดอกอันที่เฮ็ดมานี่
เอฟ ซีเบิ่งดู
เฮ็ดเป็นเส้นสีน้ำเงินเส้นสีแดงเข้ากับธงชาติลาวอยู่ดอก
บ่ทันตัดตัวนี้
เอาอันนี้เฮ็ดให้เบิ่งอันอันสำหรับการจับคู่นั่นคือ คุณตุ้ยต้องเอาไปจับคู่เอง
ให้พี่น้อง เอฟ ซี ลองตัดเบิ่งนะครับ
เออ ให้พี่น้องอันเพิ่นตัดเบิ่งเอฟ
มักตัวใดเพิ่นจับเอาติ
ซีเพิ่นนี่
เออ
ให้เพิ่นจับเอาเรา มื้อนี่สิเป็นการจับคู่ให้วิเคราะห์ก่อนจั่งค่อยสิจับให้แต่ตอนนี้เบิ่งของอันคุณตุ้ยไปก่อนครับ
ผมซื้อมักตัวใดก็ลองให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำ
มาเกิดได้ให้เพิ่นเบิ่งดู
นี่อันของแม่ตุ้ยอันเขียนมาตัดให้มีอยู่หกคู่ นี่นะ
เพิ่นนี่ผู้นี้เพิ่นนี่นั่งคือแม่นาคนี่ล่ะเพื่อเพิ่นคิดว่ามือเพิ่นยาว เออ
อันนี้แม่ตุ้ยตัดให้อันสามตัวมีสองแถวแล้วก็
มีคู่ใดแหน่
มีศูนย์หนึ่งแปด เจ็ดหกเก้า ตัดสองตัวให้ก็มีอยู่ มีอยู่หกคู่ ศูนย์เจ็ด แปดเก้าศูนย์แปดเจ็ดเก้าหกเก้าหนึ่งแปด อันนี้เป็นห้องแม่ตุ้ยตัดให้ลาย ลาย
เอฟ ซี มักแบบใดก็จั่งค่อยเอาไปจับใส่กันเอา
เออนี่ไงตัวนี้
อันนี้เป็นของอัน
จังซี้
เออ
พญานี่ให้เบิ่งอีกชัดๆเด้อครับเพิ่นอาจสิเขียนบ่ชัดผู้ใดก็ได้
เออ
เขียนตัวน้อยๆ
พญาลี่นี่จังมักแต่ของใหญ่เฮ็ดแต่แนวใหญ่ๆไปจั่งซั้นน่ะ
อุ้ย
ตัวใหญ่เลย
ไปรถอ่ะ
เออ
มันตกรถ
ของน้อยๆบ่เอา
ต้อง
เป็นไงน้อเห็นบ่น้อครับ เบิ่งเบิ่งอีกจักหน่อยหนึ่งก็ได้สำหรับสิ่งที่ผ่านมาครับ
เออ
สิ่งที่ผ่านมาก็คือ
ของหมู่บ้านนี่ติ
ครับของหมู่บ้านนี่มันมันสิออกเอาเอาตัวร่วมเสียเงินไปออก ปกติแล้วมันสิออกแบบนี้ครับ ปกติมันสิออกแบบนี้ ที่มันเคยเป็นมาพอดีคุณตุ้ยมาถ่ายทอดนำมันก็เลยเป็นแบบนี้
มันก็เลยออกดีกว่าเก่าติ
ครับ มันก็เลยออกมาเป็นลักษณะตัวนี้
อ่านะครับมาลองเบิ่ง
มันออกออกมาเป็นแค่ของตัวนี้
บ่ต้องเอาแบบตัวแดงดอกเอาตัวนั้นไปนำเนาะเพราะว่าเมื่อวานมันบ่ได้ออกตามตัวแดง
มันมีผลอยู่ด้วยครับ ผลไอ้ผลการออกของไอ้ หวยคอยเล่าว่าของเฮาที่ออกไป เขียนมาเพื่อเวอร์นี่ไงมันตรงบ่กับอันที่ออกจังซี่แหมอยู่นี่ก็มีให้เบิ่งนำคือกันครับ
เพิ่นละวัน
ครับ มีตัวอย่างให้เบิ่งนำ อันนี้เบิ่งไอ้ อันนี้พอสิมองเห็นแล้วเนาะครับเนาะจับแบบใด สำหรับของมือวันที่หนึ่งครับ โอ้ยแม่นบ่วันที่สองเนาะ
สอง
สำหรับของมือวันที่สองเมษาครับ
สอง
วันที่สองเมษานี่คือคือตัวนี้ล่ะ พอมันออกแล้วก็สิเอาผลมาไว้หมองข้างใต้นี่ผลออก
อืม
เอาคุณตีมีเว้าหยังเว้าเสริม
อัน อันนี้ก็เป็นน้องใหม่เด้อจ้าเว้าก็บ่ค่อยเป็นดอก เว้าติดติดขัดขัดๆเพราะว่าฝึกใหม่เป็นน้องใหม่
เพิ่มไหมเนาะนะครับ
เด็กอนุบาลว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs>
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในงออนุบาลมาแรง
แต่ว่าเด็กอนุบาลเว้าหยังก็บ่เป็นเพิ่นว่าเพิ่นตีหน้าตีหลังอยู่เพิ่น
เออ ย้ายไปใกล้ได้ไปตุยมาแรง
เพราะว่าอั่นฝึกใหม่มันก็ส่ำนี้เนาะจ้าเพราะว่าเด็กอนุบาล
แม่นแม่น
ถ้าอายมีแต่ยิ้ม
ต่อไปอาจสิเว้าเก่ง
แต่หัวแต่งุ้ม
ก็ได้เนาะ
อันนี้หัดใหม่
อยู่นั่นล่ะ
ครับผม
ฝากติดตามช่อง แม่ตุ๋ยรวยรายวัน ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ
เฮงๆปังครับ
ฝากช่องเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆจ้า
ให้ เอฟ ซี โชคหมานทุกคนทุกคนนะครับ
ให้เอฟ ซี โชคหมานทุกคนทุกคน
เออ